ฤดูร้อนแบบนี้เลี้ยงไก่ต้องระวังอะไรบ้างนะครับ ก็คือระวังไก่ร้อนตายนะครับ เพราะว่าอากาศร้อนไก่เนี่ยมันไม่มีต่อมเหงื่อมันหายใจด้วยการอ้าปากแล้วก็หอบนะครับ หรือว่าการดูดซับนะครับความร้อนจากตัวไก่โดยใช้ลมผ่านตัวไก่นะครับ ถ้าร้อนๆแบบนี้นะครับ สิ่งที่ต้องทำก็คือ 1 ติดพัดลมในโรงเรือนนะครับ แล้วก็เคลียร์โรงเรือนให้อากาศถ่ายเทได้สะดวกนะครับ ยิ่งอากาศถ่ายเทได้สะดวกพัดผ่านตัวไก่เนี่ยยิ่งช่วยให้ไก่ระบายความร้อนได้ดีนะครับ ถ้าระบายความร้อนไม่ดีเนี่ยไก่ก็จะสุกจิกได้หรือว่าไม่ไข่ได้นะครับ ส่วนข้อที่ 2 ที่ต้องระวังก็คืออาจจะพรมน้ำที่พื้นโรงเรือนได้นะครับ แต่ที่สำคัญพื้นโรงเรือนเราต้องทำความสะอาดก่อนนะครับ อย่าให้มีมูลไก่อยู่นะครับ เพราะว่าถ้ามีมูลไก่อยู่เนี่ยเราพรมน้ำไปเนี่ยมูลไก่จะเปียกแฉะเป็นที่มาของแมลงวันและแหล่งรวมเชื้อโรคและอาจจะทำให้เกิดแอมโมเนียนะครับ ตัวแอมโมเนียเนี่ยจะทำให้ไก่เป็นอันตรายได้นะครับ การพรมน้ำเป็นสิ่งที่ดีจะทำให้ไก่มีอุณหภูมิที่เย็นลงนะครับ แล้วก็สบายตัวมากยิ่งขึ้นนะครับ แต่ต้องระวังนิดนึงนะครับ อย่าลืม ข้อที่ 3 ที่ต้องทำนะครับในระหว่างที่อากาศร้อนก็คือเตรียมน้ำให้ไก่ไว้พอเพียงแก่การกินของไก่นะครับ เพราะว่าถ้าไก่ไม่ได้กินน้ำในช่วงอากาศร้อนเนี่ยไก่มันจะเสียน้ำไปอย่างมากนะครับ และทำให้ไก่ตัวแห้งนะครับ ไม่กินอาหารไข่ก็จะลดตามไปด้วยนะครับ นี่ก็ข้อสำคัญนะครับ ส่วนข้อที่ 4 ที่ต้องระมัดระวังและต้องทำก็คือระวังไข่ลดนะครับ เพราะว่ามันร้อนจัดๆเนี่ยไก่ก็จะกินน้ำเยอะนะครับพอกินน้ำเยอะก็จะกินอาหารได้น้อยพอกินอาหารได้น้อยไข่ก็จะลดนะครับ ก็ต้องระมัดระวังนะครับ แล้วก็ต้องดูแลให้อาหารอย่างพอเพียงครับ ตามมื้อที่ไก่ต้องการนะครับเช่นกลางวันเนี่ยอาจจะร้อนนะครับ เราอาจจะไปให้ตอนมื้อเย็นก็ได้เพราะไก่กินอาหารได้อย่างเพียงพอปริมาณไข่ก็จะไม่ลดนะครับ และนี่ก็คือ 4 สิ่งที่ต้องระวังและต้องทำในช่วงอากาศร้อนๆนะครับ เพื่อไก่จะสุขภาพดีแล้วก็ให้ไข่อย่างต่อเนื่องนะครับ สวัสดีครับ